ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในค่ายใหม่นะครับผมในชื่อว่า AMB poker นะครับผมในเว็บไซต์ LSM99 นะอันนี้เป็นค่ายใหม่ล่าสุดนะครับผมซึ่งมันมีเกมให้ผมเลือกว่าผมมองว่าเกมในนี้เยอะมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นหัวข้อนะครับผมเนี่ยมีทั้งการ์ดนะครับผมบอร์ดเกมนะครับ arcade นะซอสหรือยิงปลาหรือจะเป็นหมวดหมู่เกมยอดฮิตก็มีให้เลือกสรรนะครับผมถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับโอเคมางั้นในวันนี้ผมจะมาแนะนำเกมนะครับผมในค่ายใหม่ค่ายนี้นะนั่นคือนี่ครับผมสภาดิสโก้ครับผมผมมองว่าเกมนี้มันปั่นแน่ๆอ่ะ เนี่ยรอดูนะครับผมผมมองว่ามันน่าคุ้นๆน่ะเห็นไหมผมหน้ามันเหมือนใครสักคนน่ะทุกคนแบบ ใครกันนะหน้ามันคุ้นๆเหมือนลุงแถวบ้านอ่ะ สักคนนึงอ่ะเออพี่ผู้ชายคนนี้ก็น่าคุ้นๆนะครับโอ้อันนี้ยิ่งหนักเลยโอเคมาเดี๋ยวผมลองมาเล่นให้ดูดีกว่านะครับผมภาพก็ถือว่าน่าสนใจดีนะครับผมแถมตรงนี้ก็เป็นการซื้อ free spin นะครับผมใครมีงบมีงบมากงบน้อยก็สามารถมาซื้อกันได้นะส่วนนี้ก็จะเป็นการปั่น auto นะครับผมมีทั้งแบบธรรมดานะครับผมแบบเทอร์โบนะจะปั่นกี่ครั้งก็ได้นะครับผมส่วนต่อไปนะครับผมก็คือการปรับ bet นะครับผมก็คือตรงนี้นะครับอันนี้คือเป็นการปรับ bet นะครับผมอันนี้ข้อมูลเกมอื่นๆนะก็ไม่ต้องสนใจครับก็วิธีการปั่นนะครับผมคล้ายๆกับพวกเกมของค่าย พี จี เลยครับผมคือกดปั่นไปเลยครับเดี๋ยวมันก็จะเข้าให้เราเองต่อเนื่องไปเลยนะครับ โอเคมาต่อไปก็ซื้อการซื้อ free spin เนาะมา ก็ตอนนี้ผมมีอยู่ หนึ่งพัน ใช่ไหมก็คงซื้อได้แค่เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผมมา ไปครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมกับเกมสล็อตนะครับผมที่น่าสนใจอย่างเกมสภาดิสโก้นะครับผมใครที่มองหาเกมนี้นะว่าอยู่ค่ายไหนอะไรยังไงนะครับผมในเว็บไซต์ LSM99 นะครับผมอยู่ใน AMB poker นะครับสามารถไปดูนะครับผมแล้วก็มาลองเล่นกันได้นะดูคลิปนี้ก่อนก็ได้นะครับผมเพื่อเป็นการตัดสินใจนะครับ โอเคก็ไม่มีอะไรมากแล้วเดี๋ยวผมขอตัวไปเล่นต่อนะครับผมต่อไปก็เป็นวิธีการถอนเงินเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ เฮ้ยมีเสียงภาคไทยด้วย <laughs> โอเค
ต่อไปก็เป็นวิธีการถอนเงินนะครับผมก็มาที่หน้ากระเป๋าตังค์เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เลือกนะครับผมเป็นเลือกค่ายที่เราต้องการจะถอนเงินนะครับผมอันนี้ผมยกตัวอย่างนะผมก็จะถอนเงินอาค่ายนี้ผม Space Gaming นะครับ โอเคก็กดถอนเงินไปครับผม เห็นไหมครับผมง่ายๆใช่ไหมล่ะทั้งการเติมเงินนะครับผมและการถอนเงินนะง่ายมากเลยนะครับผมกับการเล่นเว็บไซต์ LSM99 นะครับผมใครที่อยากเล่นนะผมก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างเพื่อไปสมัครเล่นกันได้นะครับผม และสำหรับวันนี้นะผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับผมในคราวหน้า สวัสดีครับ